สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมเอาเหรียญรับเสด็จครับมาเปรียบเทียบเก๊แท้ครับพี่ๆ ต่อจากคลิปที่แล้วครับพี่ๆ ที่มีพี่สมาชิกนะครับส่งพระมาให้ผมได้เช็คนะครับ ก็คือมีแท้1เหรียญเก๊1เหรียญครับพี่ๆอ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆได้ชมก่อนว่า เหรียญแท้เนาะองค์ประกอบกับเหรียญเก๊เนี่ยมันต่างกันยังไงครับ เดี๋ยวผมจะเทียบกันให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลย มองได้ด้วยตาเปล่าเลยครับพี่ๆ เหรียญแรกครับนี่ด้านหน้าด้านหลัง ให้พี่ๆตัดสินใจเองนะครับพี่ๆ ด้านหน้าด้านหลัง อีกเหรียญหนึ่งครับเหมือนกันครับ ให้ดูด้านหน้า และด้านหลังครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านใด ดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วน่าจะมองออกครับว่า เหรียญไหนเก๊เหรียญไหนแท้ครับ เนาะเพราะว่า ความเป็นไปได้ของเหรียญเก๊เนี่ยมันชัดมากนะครับคือมันต่างกันมาก ลำดับแรกที่เราต้องดูใช่ไหมครับพี่ๆก็คือโค้ดครับ โค้ดของเหรียญรับเสด็จเป็นโค้ดตอกครับ โค้ดตอกนี่คมค่อนข้างคมชัดตัวหนังสือคำว่าคูณเนาะ ชัดเจน นี่ ส่วนอีกเหรียญครับพี่ๆ เป็นโค้ดตอกเหมือนกันแต่ตัวหนังสือแปลกตามาก ไม่กลมครับ และคำว่าคูณ เป็นฟอนต์อะไรก็ไม่รู้ หัวนอนเน้นก็ไม่มีหัวคอควายก็ไม่มี จุดต่อไปครับ ที่เราสังเกตกันก็คือใบหน้าของหลวงพ่อครับพี่ๆใบหน้าจะคมชัดนะครับดวงตาเป็นเม็ดกลมลึกเนาะ ของเหรียญแท้ เรามาดูเหรียญถัดไปบ้างครับพี่ๆ เหรียญนี้ใบหน้าเป็นไง ดวงตาตื้นมากครับนี่ไม่ลึกไม่คม หน้าแปลก ผิดพิมพ์ครับพี่ๆนี่ จุดต่อไปบ้างครับพี่ๆ เราดูที่บริเวณหูเหรียญครับ หูเหรียญเนาะของเหรียญแท้ เป็นตอกแบบชัดเจนตอกจากด้านหน้ามาด้านหลัง ไม่มีรอยถอดพิมพ์นะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกเหรียญดูตรงหูเหรียญเหมือนกัน นี่เห็นไหมครับพี่ๆจะมีรอยถอดพิมพ์อย่างชัดเจนเลย เนาะจากตำแหน่งที่แกะเนาะแล้วก็ตำแหน่งใหม่ หูตัวตอกที่หูคนละตัวครับ มันค่อนข้างที่ใหญ่ขึ้นเนาะ จากของเดิม ต่อไปครับเราพลิกเหรียญครับมาด้านหลังบ้าง ด้านหลังครับที่เราต้องสังเกตก็คือหูเหรียญเหมือนเดิมเนาะเป็นการตอกจากด้านหน้ามาด้านหลัง จะมีเนื้อปิ้นและหูไม่ได้กว้างขนาดนั้นครับ เนาะจะกำลังพอดีครับพี่ๆ แล้วก็ไม่มีรอยที่เป็นถอดพิมพ์เนาะ อีกเหรียญหนึ่งครับ นี่ดูจากตาเปล่าหูใหญ่มาก เพราะเป็นเหรียญที่ถอดพิมพ์มา นี่จะไม่สมส่วนครับพี่ๆมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลย สองเหรียญนี้ครับพี่ๆที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือโค้ดที่สะดุ้งหลังครับพี่ๆเห็นไหมที่ผมบอก เหรียญเก๊ที่มีสะดุ้งหลังก็มีครับแต่เราต้องสังเกตองค์ประกอบอื่นๆด้วย นี่ เราจะไม่ดูแค่โค้ดอย่างเดียวนะครับพี่ๆอันนี้เป็นให้พี่ได้สังเกตเนาะองค์ประกอบโดยรวมเนาะทั้งตัวหนังสือ หน้าของหลวงพ่อหูเจาะโค้ดเนาะทุกอย่าง นี่ เหรียญแท้ตัวหนังสือก็จะคมชัดนะครับเป็นแท่งคม แม้ตัวหนังสือต่างกันมาก เนาะ เพราะเป็นรอยที่ถอดพิมพ์ออกมานะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบเหรียญแท้กับเหรียญเก๊ให้พี่ๆได้ชมกันดูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆท่านที่ชื่นชอบเหรียญรับเสด็จนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะครับ